เอาละครับก็กลับสวีเดนด้วยนะครับ แล้วก็ <laughs> พูดผิดนะครับ แล้วก็ อุ้ยไอ้โอ้จะพูดอะไรก็อะไรวะเอาครับก็ มาตามสัญญาในคลิปเลยครับถ้าใครอยากเจอนะผมพิมพ์ว่าอุลตร้าแมนนี่เลยครับเนี่ยอุลตร้าแมนผู้ติดตามนะครับผมจะรู้ไหมทำไมผมเจอผู้ติดตาม ดูเนี่ยครับ เวลาจะเขียนอะไรเนี่ยมันต้องมีผู้ติดตามนะครับ ทีนี้ก็เจอช่อง ถ้าใครอยากดูผมเล่นนะนี่ก็กดไปตรงนี้เลยครับเลื่อนไปไม่กี่ เลื่อนไปสักสองช่องก็เจอแล้วครับนี่ ครับ มาเล่นเกมอุลตร้าแมน Fighting Evolution 3นะครับยังไม่มีใครคอมเมนต์ครับผมก็แอบเศร้าไม่ค่อยน้อยนะครับ ช่วงสมัยก่อนผมผู้ติดตาม57คนนะครับแต่ช่วงนี้ไม่มีใครกดแล้วอะนะครับเพิ่งทำคลิป ไอคลิปจำคลิปได้ไหมทุกคนไอที่ผมเขียนว่ารถไถซิ่งอ่ะแล้วก็ รถเกี่ยวรถ อุลตร้าแมนผู้ติดตามที่ผมเพิ่งเปลี่ยนชื่อผมไปอ่ะ ผมไปสมัครอะไรไม่รู้มั่วเลยอยู่ดีๆมันก็แบนเลยอ่ะ นะครับ ไอรอบเมื่อกี้ผมเล่นไปนะผมเลยก็ จะมาเล่นต่อ มาไปดูด่ากันเลยครับแล้วปลดล็อก แล้วคนมันคืออะไรอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับมันคืออะไร ผมไม่ถามมันนะ
ウルトラマンファイティング。
กันเลยครับ แล้วตัวผมไม่ค่อยชอบมันนะมันน่ากลัว
突如地球を襲ったゼットン星人の円盤。
อันนี้ผมจำได้เลย
科学特捜隊は全力でこれを迎え撃った。
ตอน ลาก่อนอุลตร้าแมนแน่ๆจะไม่เป๊ะเลยครับ
ゼットン星人は邪魔な科学特捜隊の基地を破壊するため、
ทุกคนแล้วห้ามโดนนะเนี่ย
最強の怪獣
ผมเคยเล่นมาแล้วนะครับ IPS 2 EMU
宇宙恐竜ゼットンを呼び出した。科学特捜隊基地を防衛せよ。
M อะไร โอเพื่อการออก ผมจะไม่ใช้สามท่านั้นครับผมจะใช้ลมแสงสเปเชียลมันนี่จะเป็นยังไง นะครับถ้าใครอยากรู้ก็เลยนะครับ ถ้าใครอยากรู้ก็ลองทำเลย ผมต้องใช้แบบนี้ ทุกคน มันอึดนะเนี่ยไอ้ทุกคน เนี่ยผมต้องคอยตรวจจับมัน จับได้แล้วแล้วก็เรียง ไม่ เหือโดนเลยหลัง เหือกูจะตายเอาเนี่ย โอ้ยอะไรอ่ะ ท่านผู้ชมผมจะตาย โอ้ตาย ตาย ตายกู
ミッション失敗。
เอาใหม่เอาใหม่ ไอเซตตอนมันโหดนะเนี่ย ผมว่าไม่ได้แล้วผมปล่อยมันไม่ได้ ไอเหี้ยมันถึงก็มาตบกูเลยเหรอ โอ้ยกูอย่างยากอะไรเซตตอนนะครับ โอ้ย ผมปวดหัววะช่วงนี้ ผมปวดหัวกับไอเซตตอนนะ เนี่ย มันชอบเล่นแบบเนี้ย
ミッション失敗。
วันนี้ผมจะให้ผ่านว่าจะไปถึงด่านโกโมล่าได้ครับ ผมชอบคาร์เลอร์พัมเมอร์มันดำ มันสวย เฮ้ย โดนเล่น หมาอะไร เฮ้ยเกือบพัง มานี่ สายสเปเชียม ได้แล้ว อะไรอยู่เนี่ย จะไม่ได้เกรดเอสครับผมเอาแบบนี้แหละมันง่ายสุด แล้วก็ เขาก็มายิงครับ
人類最後の希望、最新兵器
ผมชอบเล่นตามเนื้อเรื่องครับมันสนุก
原子炉爆弾が発射された。
ไม่อย่างไม่ต้องสู้มันด้วยครับ
ゼットンは人類の手によって倒された。これから地球の平和は
ใช้ครับ ผมก็จะตายเอา โซฟี่มารับกลับโลก
人類自身で守っていかなければならないのだ。
ฟูบรูดรูด
ありがとう。
เฮกโตอินโทรวังนี่ทำเสียงอะไรไม่รู้เลย ลองดูกันนี่ไม่ผ่านไม่ผ่านก็ได้เท่านี้ครับไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจอย่างไรก็ได้โกโมล่าครับ ได้ด่าโกโมล่าผมโนคลิปพี่เขาครับ นี่อุลตร้าแมนโกโมล่าผมอ่านมั่ว
ウルトラマン。
ๆมาเข้าเกม จริงจงจริงจงจริงจง เลอยู่นะให้เล ยอมนุษย์ฮารุมาน มีใครรู้จักยอมนุษย์ฮารุมานในภพเจ็ดยอมนุษย์บ้างครับเดี๋ยวคอมเมนต์ ฮารุกัมราจักรูคืออะไรวะเนี่ย มาเลยนะครับ คนหนึ่งให้ไอโกโมล่ามันมาที่ โอ้ยกูยังไม่จบเลยเนี่ย มันเกิดอีกแล้วแล้วก็มันจะยิงสกัดเราให้เราใช้อุลตร้าสแลกแล้วก็ให้มันดึงตรงนี้ออกครับเนี่ยตรงเนี้ย ตรงเข่ามันออกแล้วมันก็จะเดินถอยหลังแต่มีข้อแม้อย่างนึง มันจะกันนะ อุลตร้าสแลช ชิง ตัดหางข้าทำไม อะไร ดึงแม่งอย่าหมดพิสงอีกแล้วใช่ไหม แหม มันจะเดินถอยหลังแล้วต้องยิงสกัดมันก่อนครับ ปกติ อุลตร้าแมนจะสู้น่าจะเป็นท้ายบีครับ เขาก็จะสร้างอะไรให้มันดูดีหน่อย มาดิอย่าไปอยู่ใกล้ อะไรกันอะไร โอ้ลำแสงสเปเซียม ตายไปเนี่ย เลยเหลือครึ่งหลอด อะไรกัน จะออกนอกแมปอยู่แล้วตะเกียวมาอยู่ตรงนี้ มาอยู่ที่เดิมอย่าไปไหน โดนซะแล้ว ลำแสงสเปเซียมเลยแล้วกัน ลำแสงสเปเซียม หมดปีสองแล้วไง ปีสองสักกู เกรด S ไหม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  S เย้ได้ S เว้ย แต่ถ้าใครอยากให้ผมเล่นด่าอะไรต่ออย่าลืมกด ไลค์กดคอมเมนต์ในโกโมราเชยไอ มาเล่น ตะลุยด่าน ด้วยอุลตร้าแมน มา อุลตร้าแมน ไฟ อุ้ยไอตัวนี้มันโหดเลยนะเนี่ยในเรื่องเนี้ย จำได้ในเรื่องนี้มันโหด แล้วก็เดิน อะไรอ่ะ หมานี่ กระโดดถีบย้อนหลังแม่งเลย สารสเปเซียมจ้า เฮ้ย ลำแสงอะไรวะ ทุกคนนะครับมันชื่อลำแสงอะไรวะเฮ้ย หมานี่ เพื่อ อันนี้เดี๋ยวจับไข่นะครับพี่ ไอตัวนี้มันเก่งนะครับแต่ผมเล่นไม่ค่อยเป็นจบ อะไรกระโดดอะไร อุลตร้าสแลก อุลตร้าสแลกชิง ระเบิดเลยตุ้มกับโกโก้คันอีกแล้ว ทำไมภารกิจสำเร็จมิงขึ้นยอดเอ็มละ M78 เฮ้ยนะ เจอรุ่นพี่อีกแล้ว พี่ทาโร่ ถ้าเป็นอุลตร้าแมนตัวไหนมันก็จะเกิดตามตัวนั้นครับ ตามในเนื้อเรื่องครับ หยุด มาเวลาจับไข่แล้วพี่ขอจับไข่แล้วก็พี่ เออ อะไรจะต่อยเหรอขอตบหน้าพี่ก่อนได้ไหมได้ ฮะ ยังวะ โดนมันเตะ พี่ทาโร่ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะสอน ถ้าใครอยากได้ถ้าไม่ตายแบบ โอ้ยมันจะเอาแต่เตะเลยนะ โอ้ย ผมจะได้ใช้ท่าไม่ตายปะเนี่ย แบบอีกเวอร์ชันหนึ่งอะ โอ้พี่ แล้วก็กดตัว แล้วก็จะเกิดแบบนี้ครับแล้วก็ จะหมุนหมุนหมุนแล้วก็ สามารถเอาไปใช้ตามผมก็ได้นะครับ สายสเปเชียม จะกระตุกหน่อยครับรุ่นนี้มันกะ เฮ้ยเหลือครึ่งหลอด ได้เวลา เปี้ยงกระโดดถีบอย่างพี่เลยด้วยกัน วงแหวนสิ้นไม่ใช่ดิอุลตร้าสแลกพูดผิด วงแหวนสิ้นเปลืองอะไรอะ มันยังไม่ได้ปลดล็อกวงแหวนสิ้นเปลืองครับ โอ้ย ไม่ครับเดี๋ยวผมหาที่นอนก่อนครับ โอเคได้แหละ เฮ้ย ชิบหายจะกดผิด ถ้าคลิปนี้ มีคำด่าผมขออภัยนะ บางทีผมก็ ขอโทษด้วยนะแป๊บนึงครับคันแขนคันขาคัน